เดี๋ยวอีกหน่อยร้านนี้ก็คนแน่นแล้วหนังหนึ่งยังมาถ่ายกันอยู่เรื่อยเลย
สามพัน
ดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านตลาดพลูแบดมินตันนะครับก็วันนี้เอาไม้แบดมาขึ้นเอ็นนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับว่าในร้านมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ มาเยี่ยมชมร้านครับแหม อันนี้เฮียมิ้งครับ
นี่ครับ
เป็นเจ้าของร้านนะครับอันนี้เจ๊บวยครับเป็นเจ้าของร้านเหมือนกัน
เฮ้ยผมลูกจ้างส่วนเจ้าของร้านตัวจริง
เอาจริงเหรอเอาคนนี้คือเจ้าของร้าน <laughs> ก็ร้านนี้ครับก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับแบดมินตันนะครับ ก็ทุกอย่างแล้วเนาะ มีรองเท้านะครับแล้วก็มีเอ็นเอ็นมีหลายรุ่นเลยแล้วก็มีไม้แบดด้วยไม้แบดก็จะเป็นโยเน็กนะครับแล้วก็จะมียี่ห้อใหม่อันนี้ยี่ห้ออะไรนะเฮียมิง
เทอร์มิโนครับ
เทอร์มิโน ไม่รู้ผมเรียกยี่ห้อเขาควาย
อ๋อมันเป็นบูบูเฮดเขาก็บอกบูเฮด
มี <laughs> อ๋อบูเอสไม่ใช่เขาควายอะเราเข้าใจผิด
เขาก็ทิ้งเขาก็ทิ้งเขาก็ทิ้ง
<laughs> แล้วก็จะมีวิกเตอร์ด้วยนะครับนี่
ได้โยนเนกลีหนิง
อ่าแล้วก็มีหลีหนิงด้วยนะครับแล้วก็มีรองเท้าเอซิก รับรองว่าราคาที่นี่ เอาว่าไม่มีที่ไหนถูกกว่าที่นี่แล้วกันแต่ไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่มาถามกันเอาเอง มีเอ็นมีโยเน็กมีอันนี้คิซูน่าอันนี้ อันนี้วันนั้นคิซูน่าตีมันมาก
ตีมันใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลอง
ใช่ตีดีมากแล้วก็มีหลีหมิงมี number one ด้วยนะครับ เอาวันนี้เอาไม้มาให้ขึ้นสามอันครับ
ได้ครับ
โอเค นี่ครับก็ใช้ เครื่องขึ้นของโกเซนนี่เลยกำลังจะบอกเลยว่ามีแบบกล้องส่องพระหรือว่ากล้องแว่นขยายอะไรไว้แบบส่องดูให้หน่อยว่าแบบเออมันตกลงมันเบอร์อะไรอะ
เก้าเก้าอ่ะ
ได้ไหมอะ
เก้าแปด น่าจะได้แหละนันโตกี้เก้าห้าแหละลองลองให้เขาใช้ดู
อ่า ได้ครับถ้างั้นก็ขึ้นขึ้นเบอร์นี้ไปเนี่ยแหละอ่าฮะ
feeling มันจะได้คล้ายๆกัน
ครับมาเลย
วันนั้น เอาตรงๆเลยนะไม้มันมีรอยตรงนี้ครับ ขึ้นไปแล้วเพิ่งเห็น ถ่ายรูปไว้มาขอพี่เคลมไม่ได้แล้วนะเพราะขึ้นเองมา ขึ้นไปครึ่งหนึ่งใช่
เอาจริงดิ อ๋อคือถ้าเกิดยังอยู่ในเชลฟ์อยู่อย่างนี้
อ่าใช่
อ่าแล้วแบบว่ามีสีถลอกนิดนึงเอาเปลี่ยนไปเลยแต่ถ้าแบบว่าเอามาขึ้นแล้วถือว่าแบบเกิดอุบัติเหตุ
อ่า
อืมขึ้นไปแล้วอ่ะผมขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
ผมขึ้นไปครึ่งหนึ่ง ขึ้นเฉพาะแนวตั้งด้วยแล้วก็เห็น
เอาแล้วอย่างนี้ทำไงอะครับ
ก็ลดให้ลูกค้า
บางทีก็ต่อรองลูกค้าไป
อ๋อ
คุยกับเขาบอกว่ามันมันเป็นกระทบ
มีรอยนิดนึงครับ
มีรอยนิดนึงลดราคาไป
เดี๋ยวลดให้
เดี๋ยวอีกหน่อยร้านนี้ก็คนแน่นนะหนังหนึ่งยังมาถ่ายกันอยู่เรื่อยเลย
ดึงทุกเส้น ดึงทุกรูขุมขน
แต่ที่นี่มันสองพันห้าไม่ใช่เหรอคะมุ้ยจำได้
สามพัน
ไม่เรียน ไอบีมลากมาสองอัน
จริงจริงจังชิบหาย
กลางร่มอยู่เลยดาราใครก็ไม่รู้
พี่ไปยืนเทียบเขาหน่อยเดี๋ยว จะได้ให้มันรู้แบบว่าแถวนี้ใครหล่อ
เรียบร้อย
เออ
อ่า
นะ แก่แล้วระบายสละสิทธิ์แต่วันเลย
เรียบร้อย
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดดึงทุกเส้น
อ่าจัดมายี่สิบเจ็ดไม่เว้นกอ
ยี่สิบเจ็ดดึงทุกเส้น โอเคครับ โอเคของผมเรียบร้อยแล้วนะครับเฮียมิงขอบคุณมากครับก็ให้เฮียมิงฝากร้านหน่อยครับ
อ๋อใช่ครับผม ได้ครับก็คือร้านตลาดพลูแบดมินตันนะครับก็คือเปิดจันทร์ถึงศุกร์สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มแต่ถ้าเกิดวันเสาร์ก็คือสิบเอ็ดโมงปิดห้าโมงเย็นครับวันอาทิตย์หยุดครับ
ครับวันอาทิตย์
ก็คือมาก็คือซอยเทิดไทยสามสามนะครับเข้ามาเลยทางรถไฟขวามือ ประมาณห้องที่ห้าถ้าจะจอดรถก็ไปจอดที่
ฮะ
เอส ที ครับ
โอเค
แล้วก็ออกจาก เอส ที มาเลี้ยวซ้ายครับ
ได้ครับหาไม่ยากหาไม่ยาก
เดินมาประมาณร้อยเมตรครับได้ครับ
ในซอยนี้มีร้านเดียวยังไงก็เจอ
ในซอยนี้ ในซอยนี้มีร้านเดียวครับใครมาเปิด
เข้ามายังไงก็เจอ
ใช่ใครมาเปิดแข่งแล้วโดนครับ
ถ้าเกิดเจอ
อืม
<laughs> รับรองราราคาร้านนี้ราคามิตรภาพ
ได้ครับอ๋อ
ครับผม
ราคามิตรภาพไม่ใช่มิจฉาชีพครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับยามีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่บวกเขาหนักบวกได้ เราหนักไปเขารับได้พี่เราเล่นเล่น เรียบร้อยตก